สวัสดีครับ ผม เฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับ เหนียวหนึบไม่เป็นสองรองใคร นะฮะวันนี้มาทำเมนู มาเพิ่มมูลค่านะฮะทำเมนูจากเฉาก๊วยโบราณก็ทำให้มันเป็นสมูทตี้นะฮะน้ำแข็งจะละเอียดแล้วก็กินได้หมดทั้งแก้วนะครับ ลูกค้าแนะนำมานะครับ ก็มา มาสอนกันนะครับ เพิ่มได้ก็แก้วหนึ่งไปเพิ่ม ได้ประมาณห้าบาทนะต่อแก้ว แค่ นำน้ำเนี่ย น้ำเชื่อมในถุงหรือในกระป๋องเนี่ยครับมาปั่น นะครับเดี๋ยวจะลองทำแบบถุงกับแบบกระป๋องให้ดูกัน คือแบบถุงเนี่ย จะใส่น้ำเชื่อมเยอะกว่านะฮะ ไม่ใช่จะใส่น้ำแข็ง เยอะกว่า นะครับ กว่ากระป๋อง เพราะกระป๋องเนี่ย ตัวความหวานจะน้อยกว่าก็ใส่น้ำแข็ง น้อยหน่อยนะครับ ตัวถุงเนี่ยจะใส่เกือบเต็มแก้วนะครับแต่ตัวกระป๋องเนี่ยใส่แค่เลยครึ่งแก้วมานิดเดียวนะฮะ อ่า ประมาณนิดเดียว ตัวถุงเนี่ยเต็มเลย อ่า ไม่ ไม่ต้องเต็มนะฮะ เกือบเต็ม นะครับ แต่ผมจะลองทำดูนะฮะ อ่า นี่แบบถุงก่อนนะครับ แบบถุงเนี่ยจะ ใส่น้ำแข็งประมาณนี้นะฮะ เกือบเต็มแก้วนะครับ แล้วก็วิธีทำก็ง่ายๆฮะ เอาเฉาก๊วยถุงของเราเนี่ย อ่า ตัดนะครับ ตัดเป็น เป็นเล็กๆก่อนนะครับ อ่า ตัดให้เป็นรูเล็กๆนะครับ แล้วเราก็เทเข้าไปใน ในเครื่อง คือตัดเล็กๆเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เนื้อเฉาก๊วย หลุดลงไปนะครับ อ่า นะครับ เนื้อเฉาก๊วยก็จะไม่หลุดลงไป ครับ วิธีปั่นผมแนะนำก็คือเราก็ใส่เนื้อเฉาก๊วยลงไปสักสามก้อนนะครับ อ่า นะครับ บีบลงไปสามก้อน นะครับ อันนี้ก็จะได้เนื้อนะฮะ เราก็มาตัดทิ้งไว้ นะครับ เพื่อรอ รอปั่นเสร็จเราก็จะเท ตัวเนื้อเนี่ยฮะ เทใส่ไปในแก้วนะครับ เครื่องปั่นก็หาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซื้อแพง ตัวหนึ่งก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทก็ใช้ได้ละนะครับ ปั่น ปั่นทิ้งไปเลยนะครับ เวลาปั่นก็ต้องสังเกตเสียงในการปั่นถ้ามีเสียงกุกกักกุกกักอยู่ก็แสดงว่ายังน้ำแข็งยังไม่ละลายนะครับ อ่านี่ละลายหมดแล้วนะครับ ทำไมให้ใส่เนื้อเฉาก๊วยลงไปเพราะว่าผมลองปั่นแบบใส่เนื้อแล้วก็ไม่ใส่เนื้อนะฮะใส่เนื้อลงไปมันจะมี ลักษณะเป็นเป็น เป็นแบบเนื้อ เล็กๆอ่าเป็นเหมือน เป็นเหมือนวุ้นนะครับเป็นวุ้นเฉาก๊วยก็ใส่ไปใส่ไม่ต้องเต็มนะครับ อ่าใส่แค่เกือบเต็มเพราะว่าเราต้องเว้นที่ไว้ให้กับ ใส่เนื้อเฉาก๊วยนะครับอ่าอันนี้ก็ใส่เนื้อเฉาก๊วยไป นะครับ น้ำแข็งเนี่ยถ้ามันละเอียดป่นขนาดนี้นะฮะมันก็จะกินได้หมด นะครับ หมดทั้งแก้วนะครับกินง่ายเวลาดูดน้ำเชื่อมก็จะ ดูดได้หมดทั้งแก้วนะครับอ่านี่เลยฮะ ขายได้เลยครับ เพิ่มอีกห้าบาท สมมุติเราขายแก้วหนึ่งสิบห้าบาทแล้วก็เพิ่มอีกห้าบาทเป็นยี่สิบบาทนะฮะง่ายๆนะครับ ตัวกระป๋องก็เหมือนกันนะฮะอ่าอันนี้ผมทำถุงผมวางไว้ก่อน นะครับกระป๋องก็เหมือนกันวิธีทำกระป๋องก็ง่ายครับอ่า ลักษณะเดียวกันเดี๋ยวเราเตรียมน้ำแข็งก่อนก็ได้ครับ น้ำแข็งอย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือ ให้ใส่เลยครึ่งแก้วมานิดเดียวพอ นะครับ อ่า นี่นะครับเลยครึ่งแก้วมานิดเดียวพอ นะครับเพราะว่าความหนักความหวานเนี่ยจะน้อยกว่าถ้าใส่ เท่ากับถุงเป็นไง มันจะจืดไปนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ลดตัวน้ำแข็งลองไปทำดูปรับลดเพิ่มน้ำแข็งก็ลองทำให้ชินมือนะครับ อ่าใส่น้ำแข็งไปนะครับแล้วก็ กระป๋องในเวลาเปิดก็คือเปิด เมื่อกี้เราตัดถุงใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเปิดให้มันลักษณะมันเป็น รูเล็กๆนะฮะแล้วก็เทเข้าไปใน อ่าเทเข้าไปในเครื่องปั่นนะครับ อ่าเทไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเราจะให้มันเหมือนถุงเมื่อสักครู่เราก็เอาช้อนนะครับตัก ตักเนื้อใส่ไปสักสามชิ้นนะฮะ เนื้อจะ เป็นเหมือนสมูทตี้เป็นวุ้นนะครับแล้วก็ ถ้าเราจะให้เนื้อมันอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับเราต้องเอาแก้วเนี่ยมาถ่ายเนื้อไว้ก่อนนะครับ เพื่อ เราจะได้เทน้ำแข็งนะครับใส่ไปเวลาใส่เนี่ยใส่น้ำใส่น้ำแข็งนะฮะใส่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเต็มแก้วเพราะเวลาใส่เนื้อมันจะล้นนะครับก็ใส่แค่ตัวขอบ นะฮะขอบล่างนี้ก็ได้หรือว่าขอบตรงนี้นะฮะ อ่า นะครับแล้วเราก็ค่อยใส่เนื้อลงไปเดี๋ยวผมจะ ปั่นนะครับเหมือนเดิม เพิ่มมูลค่านะครับสมูทตี้เนี่ยห้าบาทผมว่าเป็นผมผมก็ซื้อนะฮะท่านร้อนๆกินได้หมดแก้วนะครับ อ่า นะครับ เสร็จเรียบร้อย ถ้าเราใส่น้ำแข็งน้อยไป มันจะเป็นลักษณะแบบเป็นน้ำเหลวนะครับ เหลวกว่านี้อีกนะครับ นี่เราใส่แค่ขอบนะครับ อ่า ขอบตัวนี้ฮะ ใส่แค่ขอบตัวนี้ แล้วก็ใส่เนื้อเฉาก๊วยนะครับ อ่า จะพอดีนะครับ อันนี้ผมลองแล้ว ผมทดลองแล้ว อ่า ใส่เนื้อไปพอดี ก็ยื่นไปช้อนทั้งหลอด แล้วก็ช้อนนะครับ อ่า สองเมนูฮะ ทีเด็ด เพิ่มได้ ห้าบาท คิดดูฮะ ผมว่าลูกค้าก็ซื้อนะครับ ตัวนี้ถ้าใส่น้ำแข็งน้อยไปทั้งสองอันมันจะเหลวนะครับ ถ้าใส่เยอะไปก็จะหวานน้อย คราวนี้เราก็ต้องกะเอานะครับ อันนี้คือเบื้องต้นพื้นฐานนะครับ กินมาก็จะกินได้ทั้งคำนะครับ อ่า กินได้หมดเลย หมดทั้ง ลูกค้าก็จะชอบนี้แนะนำมาเขาขายดีกันนะครับ เป็นสมูทตี้นะครับ ง่ายๆ แต่ว่าเราคาดไม่ถึงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ เฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับ เหนียวหนึบไม่เป็นสองรองใคร มีปัญหาอะไรก็สอบถามมาทางเพจนะครับ หรือว่าติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด แปด ห้า ห้า สี่ สาม นะครับ อ่า ครับผม ขอบคุณครับ